ทุกคนคงเคยได้ยินคำว่า เวลาและวารีไม่เคยคอยใคร เวลาผ่านไปและไม่มีทางจะย้อนกลับมา ดังนั้นไม่ควรปล่อยให้เวลาหรือโอกาสผ่านไป โอกาสซ่อนตัวอยู่บนเข็มนาฬิกา เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่ทุกคนมีเท่ากันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละวัน ตราบเท่าที่เรายังมีลมหายใจ เราย่อมมีสิทธิ์ที่จะใช้เวลาของเราอย่างเต็มที่ และเท่าเทียมกันทุกคน แต่คนเราต่างใช้ประโยชน์ของเวลาได้ไม่เท่ากัน และคงจะมีใครหลายๆคนที่ใช้มันอย่างสิ้นเปลืองและไร้ประโยชน์ และก็มีอีกหลายๆคนที่รู้คุณค่าของเวลา และใช้มันอย่างคุ้มค่า ก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง อย่างที่รู้กันว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามาก ที่จะปล่อยให้มันผ่านไปอย่างไร้ค่า ทุกคนคงยอมรับกันแหละว่าในแต่ละวันบางครั้งเราก็ใช้เวลาอย่างไร้ค่าด้วยการทำเรื่องไร้สาระ นั่งไถฟีดในโซเชียลไปเรื่อยๆ แล้วก็หมดเวลาไป โดยไม่มีอะไรเพิ่มพูนความรู้หรือคุณค่าอะไรเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นการพลาดโอกาสมากๆ คุณรู้ไหมคะว่าเวลาทุกวินาทีเต็มไปด้วยโอกาสดีๆ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการเรียนรู้ โอกาสในการได้อยู่กับครอบครัว โอกาสที่จะได้สร้างธุรกิจใหม่ๆ โอกาสในการเริ่มต้นทำอะไรที่เราอยากจะทำ แม้แต่โอกาสที่จะได้นั่งเงียบๆ อ่านหนังสือ เติมอาหารให้กับสมอง หรือโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ทุกอย่างอยู่ในเวลาที่เดินไปข้างหน้าของเข็มนาฬิกา เวลามันเพียงทำหน้าที่ของมันเดินไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอ ไม่เคยหยุดพัก ไม่เคยรอใคร และมันก็เต็มไปด้วยโอกาสมากมาย ที่เคลื่อนตัวไปพร้อมกับเวลา โอกาสมากมายที่ว่านั้น เราพร้อมที่จะเปิดรับไหม เรามองหามันไหม โอกาสเป็นสิ่งที่เรามองหา เราก็จะมองเห็น โอกาสจะทำให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ บางคนมีความฝันว่าอยากจะทำงานเพิ่ม หารายได้เพิ่มหลังเลิกงาน เช่น อาจจะมองว่างานออนไลน์น่าสนใจ อยากจะลองทำ แต่ก็อ้างว่าไม่มีเวลา เพราะว่าต้องทำงาน เลิกงานกว่าจะถึงบ้านก็มืดแล้ว คงทำไม่ได้หรอก คุณตัดสินตัวคุณเองไปแล้วว่าไม่มีเวลาทำไม่ได้หรอก แต่ลองทบทวนดูว่า เวลาว่างของคุณ ก่อนที่คุณจะไปทำงานตอนเช้า และเวลาว่างหลังเลิกงาน เวลาว่างในวันหยุด คุณเอาไปทำอะไรที่เกิดประโยชน์ มันคือเวลาที่คุณจะใช้ในการทำตามความฝันให้กลายเป็นจริง คุณพร้อมจะหยิบโอกาสนั้นไหม มีภาษิตจีนบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์ เพราะฤดูใบไม้ผลิจะไม่กลับมาอีก ก็หมายความว่าถ้าเราปล่อยเวลาให้ผ่านไปอย่างไร้ค่า เราก็ไม่สามารถที่จะเรียกมันกลับมาได้อีก จงใช้เวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่า สร้างประโยชน์ให้กับตัวเราเอง และสิ่งที่คุณปรารถนาจะสำเร็จตามที่คุณต้องการ วันนี้คุณลองมองหาโอกาสที่ซ่อนตัวอยู่บนหลังเข็มนาฬิกาของคุณดูนะคะ คุณอาจจะพบโอกาสดีๆให้กับชีวิตของคุณ เอวาอินสปาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ